แล้วก็ประสบการณ์ที่สร้างขึ้นเนี่ยมันจะเหมือนเป็นหลักของสังคมวิทยาศาสตร์อะค่ะอาจารย์ลดการ จดจำพวกข้อเท็จจริงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึอือฮึ
ครับผมขอเสริมเพื่อนที่พูดไปสองคนนะครับ เกี่ยวกับประเด็นการสร้างองค์ความรู้ทางวิทยาศาสตร์นะครับ เหมือนว่าการสอนวิทยาศาสตร์นักเรียนเนี่ยก็เหมือนกับการสอนก็เหมือนกับการที่นักวิทยาศาสตร์ทำงานนะครับ เราก็ต้องสอนให้เขาเห็นธรรมชาติว่านักวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาได้ความรู้มาอย่างไรและเขาทำงานอย่างไรเพื่อได้ความรู้ ซึ่งในกระบวนการสร้างองค์ความรู้ทางวิทยาศาสตร์นะครับ เราจะประกอบด้วย2กระบวนการใหญ่ ๆ ในแบบว่า Science Community เนี่ยหนึ่งก็คือการสร้างองค์ความรู้ ที่เนี้ยนักวิทยาศาสตร์สร้างองค์ความรู้ได้อย่างไรนั้น ก็น่าจะเกิดจากการสร้างคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์ขึ้นมาก่อนนะครับ เพื่อที่จะนำไปสู่ข้อสรุป ที่เนี้ยพอเราได้องค์ความรู้ได้คำอธิบายทางวิทยาศาสตร์แล้วเนี่ยกระบวนการที่2เนี่ยเราจะต้องมีกระบวนการวิพากษ์วิจารณ์นะครับ หรือว่าการโต้แย้งเพื่อที่จะให้ นำเข้าไปสู่ประชาคมวิทยาศาสตร์นะครับ เพื่อที่จะให้คำอธิบายนั้นหรือว่าข้อสรุปนั้น หรือว่าสิ่งทฤษฎีที่นักวิทยาศาสตร์เสนอมาเนี่ยมันได้รับการยอมรับในระดับวงกว้างที่เป็นสากลนะครับ มันก็เลยสะท้อนถึง argumentation ได้ นะครับ ก็เลยคิดว่าดังนั้นกระบวนการสร้างองค์ความรู้เนี่ยมันจะประกอบด้วย2กระบวนการ ก็คือกระบวนการ สร้างความรู้เสร็จแล้วก็จะต้องมีการตรวจสอบความรู้นะครับ ตรวจสอบความรู้ก็อาจจะใช้ argumentation เพื่อจะสะท้อนการทำงานของ ชุมชนของนักวิทยาศาสตร์นะครับ ซึ่งก็สอดคล้องกับเวลาที่นักวิทยาศาสตร์ทำงานวิจัยแบบนี้ครับ เขาก็จะต้องมีการสร้างองค์ความรู้ของเขาขึ้นมา แล้วก็เอางานวิจัยนี้เสนอเข้าไปในประชาคมนักวิทยาศาสตร์นะครับ เพื่อที่จะได้พูดว่าสิ่งที่เขาคิดสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันน่าเชื่อถือไหมได้รับการยอมรับไหมครับ ครับ
เท่าที่ครูฟังนะครับ แล้วก็จากความคิดของครูมันอาจจะสรุปได้ประมาณสัก3 3 4อย่างนี่นะครับ ก็คือเหมือนที่เราว่านั่นแหละนะครับ ทุกคนค่อนข้างแสดงความเห็นได้ดีมากเลยนะครับ เรามองย้อนกลับไปอะครับโอเค ตอนแรกเราอาจจะมองว่าเป็นเพราะว่าหลักสูตรอเมริกาว่าอย่างนั้นอย่างนี้แต่จริงๆ back กลับไปก่อนที่จะมาถึงหลักสูตร ต้อง back กลับไปถึง หัวใจของมันถึงปรัชญาของอะไรเงี้ย คือเข้าไปดูที่ the nature of science ก่อนถูกไหมที่เราพูดกันนั่นแหละ ว่าเฮ้ยตกลงธรรมชาติของวิทยาศาสตร์คืออะไร นักวิทยาศาสตร์ทำงานยังไง ประเด็นคือเราก็อยากให้เด็กได้ทำคิดและทำเราจำได้ไหมที่เราได้คุยกันในรายวิชาวิธีสอนคือ ทำและคิดเยี่ยงนักวิทยาศาสตร์ ดังนั้นเนี่ยก็ย้อนกลับไป the nature of science นักวิทยาศาสตร์ทำยังไงครับ นักวิทยาศาสตร์อธิบายปรากฏการณ์ ทางธรรมชาติใช่ไหมคือ scientific explanation คืออธิบายปรากฏการณ์ทางวิทยาศาสตร์ไอ้ทางธรรมชาติ แต่ที่ผ่านมาเนี่ย เวลาอธิบายเนี่ย เด็กจะอธิบายยังไงครับปกติแล้วสมมุติว่านะเวลาเราสอนเนี่ย อาจจะบอกว่าสมมติว่าสอนเรื่องการระเหย ถ้าเด็ก อธิบายว่าการระเหยหมายถึงการที่สารได้รับความร้อนของเหลวได้รับความร้อนแล้วกลายเป็นไอเปลี่ยนจาก ของเหลวกลายเป็นแก๊ส อันนี้เด็ก explain ไหมเด็ก explain แต่เด็ก explain มาจากไหน คืออธิบายเหมือนจำมาถูกไหม
หนังสือ
แต่มันไม่ได้ใช้อะไรฮะ กระบวนการอย่างนักวิทยาศาสตร์ที่จะต้องไปครับอธิบายปรากฏการณ์สร้างโมเดลหรือ ดูจาก Data ดูจาก evidence ดูจากข้อมูลแล้วก็มาสร้างลักษณะอย่างเงี้ยคือสร้างคำอธิบายอ่ะใช่ว่าสร้างคำอธิบายใครเป็นคนสร้างเด็กต้องเป็นคนสร้างถูกไหมแต่ถ้าเกิดว่าเด็กไปท่องมาหรือจำมาจากหนังสือนั่นคือมันก็แค่ concept อะไรลักษณะนั้นมันก็เลยบอกว่าเอ้ย เด็กไม่ได้ทำอาการเยี่ยงนักวิทยาศาสตร์เลยตัวนี้มันก็เลยเข้ามามีความสำคัญว่าเราควรจะทำให้เด็กเนี่ยมีทำและคิดเยี่ยงนักวิทยาศาสตร์ใช่ไหมฮะ ตัว argumentation ก็เหมือนกันอย่างที่เราบอกอะครับพอได้คำอธิบายมาแล้วทีนี้แต่ละคนมันมีคำอธิบายแตกต่างกันถูกไหม คนนี้อธิบายแบบนี้คนนี้อธิบายแบบนี้ เด็กไม่ได้มีสิทธิ์มีเสียงในการ evaluate หรือว่า test หรือว่า justify ไอ้คำอธิบายของเขาเลยมันก็เกิด argumentation เกิดมาขึ้นมาแบบในลักษณะอย่างเงี้ยนั่นคือนี่คืออาการอย่างเช่นดาวพลูโตควรจะปลดควรจะเอามันอยู่หรือ ไม่ให้มันอยู่ให้มันอยู่ในระบบสุริยะไหมอะไรเงี้ยคือ ถ้าเราสอนเด็กเราแค่ให้เด็กจำว่าเนี่ยมันอยู่ดาวพลูโตคือดาวเคราะห์นั่นโน่นนี่นะแต่ส่วนใหญ่เราขาดตรงนั้นน่ะซึ่งตัวนี้คือหัวใจสำคัญต่างหากคือ process ของการ คิดอย่างนักวิทยาศาสตร์ดังนั้น คนที่คิดหลักสูตรก็ย้อนกลับไปว่าเอ้ยหลักสูตรเราควรจะเพิ่ม เอามาใส่นี่ไหมก็คือเข้ามาอยู่ใน practice ที่เป็น NGSS แล้วก็เข้ามาอยู่ในตัวเป้าหมายการจัดการเรียนรู้ในหลายๆประเทศรวมทั้งพิซซ่าบอกเฮ้ยถ้าเมื่อไหร่เราจะกระตุ้นนะดังนั้นก็เอามาบรรจุมันซะดังนั้นมันจะเป็น step ที่ว่าอันที่หนึ่งนะครับดูรากของมันก่อน the nature of science ก่อนอันที่สองเมื่อจากเหตุผลนั้นปุ๊บก็เลยเอามาเข้าสู่ในหลักสูตร แต่ทีเนี้ยประโยชน์ของมันอีกอันนึงคือ อย่างใน paper เขาบอกเลยว่ามันช่วยทำให้ครูเนี่ยสามารถหรือตัวหลักสูตรสามารถวัดในเชิงลึกได้คือมัน มีทักษะอะไรที่มันซ่อนอยู่ในนั้นเยอะมากเลยถูกไหมเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันแต่หมายความว่าเวลาเราวัดและประเมินเนี่ยแทนที่เราจะวัดว่าเด็กตอบได้ไหมตอบแบบสมมติว่าการระเหยหมายถึงแค่นั้นแต่ดูไหมว่าเด็กอ่ะใช้ข้อมูลใช้หลักฐานไหมหรือให้เหตุผลไหม อะไรอย่างเงี้ยครับทำนองนั้นนั่นก็คือว่า มันจะช่วยทำให้ครูลึกลงไปอธิบายเอ็กซเรย์ขึ้นไปนั้นการที่เราสนใจตัวแปรนี้มันตัวแปรนี้มันคืออะไรมันมีองค์ประกอบอะไรบ้างนักการศึกษาก็เลย นิยามหรือก็เล่นตัวแปรนี้มากขึ้นอะไรลักษณะอย่างนั้นนะครับประมาณสัก3ประเด็นเนี้ยหลักๆเหมือนที่เราคุยกันเมื่อกี้
อืม
ครับมีใครจะเพิ่มเติมจากประเด็นครูไหม
แล้วครู เดี๋ยวผมขอเสริมนะครับก็คือทำไมต้องอธิบายทำไมต้อง
ครับ
argumentation เพราะว่ามันเป็นลักษณะของผู้รู้วิทยาศาสตร์ด้วยนะครับที่เป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับการเรียนการสอนวิทยาศาสตร์ และอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าดูรากของ nature of science แล้วมันจะมีในมิติของscientific enterprise นะครับ ซึ่งเราไม่ค่อยพูดกันถึงในตรงนั้นนะกิจกรรมของนักวิทยาศาสตร์ ซึ่ง explanation argumentation ก็เป็นกิจกรรมของนักวิทยาศาสตร์นะครับ ที่ตอนนี้ทางการเรียนการสอน science education ก็ให้ความสำคัญด้วยนะครับ แล้วก็อยากจะบอกว่าตรงจุดนี้นะครับมัน explanation argumentation มันถือว่าเป็น higher order practice เลยเป็นการปฏิบัติขั้นสูง ซึ่งจะต่างจากแบบดั้งเดิมเนอะที่เน้นความรู้ความจำความเข้าใจแค่วิทยาศาสตร์เท่านั้นนะครับ ตรงนี้ก็อยากเสริมอาจารย์ชาตรีนะครับ
ใช่ครับ คืออย่างที่อาจารย์สถิเทพบอกอ่ะ คือถ้าพูดถึงว่าแบบถ้าเหมือนที่ครูว่าไปเมื่อกี้รวมกันคือ ถ้าเราแค่บอกว่าอธิบายได้ ก็มันเหมือนกับถ้าจะเป็นตามบลูมเนี่ยเอากรอบของบลูมอ่ะบลูมก็จะเป็นแค่แบบขั้นแบบรู้จำ นำไปใช้ใช่ไหมก็คือรู้เข้าใจใช่ไหมขั้นเข้าใจอย่างเงี้ยก็แค่เข้าใจเข้าใจก็อธิบายได้ แต่ถ้าเกิดว่า argument มัน higher มันไปที่แบบว่า justify หา evidence มันคือเป็นการสังเคราะห์เป็นการวิเคราะห์เป็นการประเมินค่าคือขั้นสูงสุดของอะไรฮะ ของบลูมอะอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆ อยากจะบอกว่าไม่จำเป็นต้องใช้บลูมคือตอนนี้บลูมมันละลายสลายไปแล้วนะ คือบางทีคนบางคนยังยึดตัวบลูมอยู่บลูมก็ยังใช้ได้อยู่ แต่ว่าถ้าเกิดพูดถึง practices เนี่ยคำว่า practices เราอ่านเราเห็นไหม ทำไมเขาใช้คำ practices ทำไมเขาไม่ใช้คำว่า skills
เหมือนว่า practice มันจะรวม ความรู้กับ skill เข้าด้วยกันเลยอะครับ
ใช่ ซึ่งมันก็คือถ้าเป็นบ้านเรากำลังฮิตคืออะไรครับ สมรรถนะถูกไหม competency จริงๆ อย่างของอเมริกาเนี่ยเขาใช้คำ practice คือคนเราจะทำอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ย มันจะต้องใช้ทั้ง skills และก็ความรู้ เช่น การที่เราจะ argument ได้เนี่ย skill คือต้องแบบต้องเป็นคนที่คิดวิเคราะห์เก่ง สังเคราะห์เก่ง เป็นคนที่ evaluate เก่ง แต่ความรู้ก็ต้องมีวิทยาศาสตร์มันถึงจะมีข้อมูลได้ลักษณะแบบนั้นนะครับ มันเป็น blend กันคือมันถ้าเกิดเราดูตามอเมริกา มันก็เหมือนแบบ competency based curriculum อ่ะมันเป็นหลักสูตรสมรรถนะชัดๆเลย เห็นภาพนะฮะ โอเค ทีนี้Rusin, do you have any ideas before I make a conclusion of this question? Would you like to add something more?
I think I agree with my classmates. I don't <laughs> really understand what they talk about, but I heard some keywords like NGSS and scientific literacy. I think why students need to learn and teachers need to teach explanation and the researchers need to do research about explanation and argumentation is because in this international and the
Yeah.
I think many national standards. Argumentation is one of the standard in those international standards. So that's why we need to learn the difference between them and the similarities.
Yeah,
Yeah.
okay. We do agree with your ideas and your peers, and because the national and international standards inside.